เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออก ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์นายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พร้อมด้วยผู้บริหารราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญา แพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ พร้อมฉลองพระองค์ครุย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของราษฎรมาโดยตลอด ตั้งแต่ครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มาจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านการแพทย์และการสาธารณสุข อันเป็นรากฐานสำคัญของประเทศ พระวิสัยทัศน์ที่ทรงตั้งมั่นที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชกรณียกิจ ด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเสริมสร้างและสนับสนุนความยั่งยืนอย่างต่อเนื่องของระบบการแพทย์และการสาธารณสุขไทยทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์และองค์ประธานหน่วยงานและมูลนิธิต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนภารกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุขของไทย ให้สำเร็จตามพระราชปณิธาน ทั้งอย่างพระราชทานพระบรมราโชบาย และพระราชทานทรัพย์ ในการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนในทุกมิติ เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่แพร่กระจายไปทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทยในทุกระดับจากพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุขอันมีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ สภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จึงมีมติ ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายสรจักรเกษมสุวรรณ อุปนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และคณะผู้บริหาร มหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญา วิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสิ่งทอและการออกแบบแฟชั่น แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงตั้งมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาประเทศทรงมีพระปรีชาญาณยิ่งในศาสตร์ด้านวิศวกรรมศาสตร์และด้านการเกษตรผ่านโครงการตามพระราชดำริต่างๆในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทรงมีพระราชดำริในการพัฒนาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางวิศวกรรมเวชศาสตร์ รวมถึงพระราชทานรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ เครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ แก่บุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาลทั่วประเทศ ทั้งยังสนพระราชฤทัยศึกษาศาสตร์ด้านการควบคุมยานยนต์ การควบคุมการบินและอากาศยาน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของวิศวกรรมเครื่องกลทรงเข้ารับการศึกษาหลักสูตรการฝึกบินอากาศยานประเภทต่างๆ ทรงนำความรู้และประสบการณ์ด้านการบินมาก่อให้เกิดประโยชน์แก่กองทัพอากาศและประเทศชาติ ทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชฤทัยมุ่งมั่นที่จะสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเฉพาะการพัฒนาผ้าไหมไทยและผ้าพื้นเมืองของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพโดยเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ด้านหัตถกรรมในภูมิภาคต่างๆและพระราชทานพระราชดำริเพื่อให้สามารถผลิตพัฒนาและจำหน่ายได้อย่างแพร่หลายทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองที่สื่อความหมายถึงแหล่งผลิตสถานที่ที่เสด็จพระราชดำเนินทรงสนับสนุนการทอและการพัฒนาผ้าไหมไทยและผ้าพื้นเมืองให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทรงมีพระราชดำริให้จัดถุงพระราชทานและทรงออกแบบเข็มกลัดพระราชทานกำลังใจทรงเย็บหน้ากากผ้าสำหรับเป็นตัวอย่างทั้งยังทรงถวายหน้ากากผ้าฝีพระหัตถ์แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและพระราชทานแก่พระบรมวงศ์และประชาชน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ชนะเลิศการแข่งขันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลซึ่งประกอบด้วยรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลชมเชยและรางวัลอ่านดีรวมสี่ภาคโดยรางวัลที่หนึ่งในกลุ่มภาคกลางได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ กลุ่มภาคเหนือ ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง และกลุ่มภาคใต้ ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ในโอกาสนี้นายสว่างภู่พัฒนวิบูลย์ประธานคณะกรรมการดำเนินงาน ในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏ พร้อมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ และอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
อย่างเต็มที่ เชื่อว่าทุกอย่างก็เป็นไปได้ดี